เป็นเป็นใส่ชุดขาวจั่งซี้
มามาคือพร้อมใช่ไหมมาสู้ข่าวนะ
ไปจั่งซี้เขาใส่ชุดขาวจั่งซี้จั่งซี้
พ่อใหญ่จิ๋วแพ้เด้อมื้อนี้เด้อ
ไปจิ๋วใส่สีฟ้า
เอา
ตับคือใส่สีอันนั้น
อันข่อยไปซักกับเสียสีฟ้า
เตรียมอั่นเตรียมแป้งไข่เตรียมอั่นเทียนแต่งขันห้ามาพร้อมเดะแต่ว่า
เพิ่นมาเพิ่นมาวันที่หนึ่ง
ตาว่าวันที่หนึ่งว่าซั้นจั่งเฮ็ด
เอาวันอัน อันแป้งค่ายหันหลวงปู่อั่นหลวงพ่อเจริญพันมา
ไหว้เวที โอ้วันที่หนึ่ง
ฮาลาอันเพิ่นบอกว่าไปซื้อแป้งมาเด้ออยากเป่าอีหยังสั่นข่อยก็เลยไปซื้อมาไว้
อยากเป้าอย่าง
เนี่ย
<laughs> วันนี้พอมาฮอดแล้วเอ้าเพิ่นบ่ได้มาอื้อ
อะ
เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ซั่นว่า
มื้อนี้เลิก
ข่อยก็นอนบ่ค่อยหลับแม่นล่ะหลับตื่นๆมื้อนี้
เอาฉันอั่นพ่อใหญ่จิ๋วส่งอันนั้นลงเอาอีตับมาอ่านไว้แท้ฉันว่ามันนอนไปฉันว่า
ข้อยก็ตึงอ่านคือกันเนาะก็บ่รู้กัน
ข่อยกัด บัดนี้ข่อยข่อยหลับได้ชั่วโมงเดียวแล้วข่อยสะดุ้งตื่นบัดนี้คันสินอนก็จักจั่งใดน่ะแหม
บ่หลับอีกเลยแม่นบ่บัดนี้
บ่นอนบ่อยากบ่กล้านอนย้านบ่นอนย้าน
คือกันแหล้วก็บ่หลับอีกคือกัน
มื้อนี้ไหว้
ย้านบ่ตื่น
ไหว้ครูครอบครูเฮ็ดบุญเช้าใส่บาตรพี่น้อง
บ่กล้องหน้าติ
ไปถ่ายรูปให้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับพี่น้อง
ฟ้าสดใสครับกล้องแจ้งครับ
แม่นบ่
ถือว่า
ถ้ายามมื้อขึ้นมั่วหลาย
เอ่อ เป็นประเพณีที่เฮ็ดต่อกันซุปี
อืม โอ้รถบัสเปลี่ยนเบาะใหม่ตินี่
ที่เฮ็ดซุปีนะคะ
ฮะ
เพิ่นสกรีนใหม่พร้อมตั่วหนิ
อะไรสกรีนป้ายติ
แม่นสกรีนเฮ็ดสีใหม่
อืม
พระเอกโบ้วัชระมาแล้ว ตุ๊บตั๊บมาแล้ว
ค่ะ
เอาใส่ของใส่บาตรอยู่ไส
อ่ะพี่น้อง พุ่นอยู่พุ่น
ติ ย่างเข้าไปรอบหนึ่งแล้วติ
จักสิเอาอีหยังเนาะก็เลย
แน่คือบ่ได้เอาขาตั้งกล้องวะ
เอาแม่เทิงรถติ
เอาไปหยัง
คืออยากได้แท้
เราจั่งไป
อ่ะ
อั่น
อ่ะพี่น้องสาธุโมทนาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้ออ่ะ
แล้วเราจั่งไป สไปอั่นซื้อกาแฟติบัดนี้
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องค่ะ
อั่น
เราซ้อมต่อ เพิ่นสิไปแล้วจักโมงแต่เก่า
เพิ่นสิซ้อมต่ออยู่ติ เพิ่นก็สิเมี้ยนของ มื้อแลงพู้นล่ะเพิ่นก็สิรันเที่ยเดียว
มื้อแลงแม่นมื้อแลงรันเทื่อเดียวมื้อแลงพู้นล่ะ
อืม จ้าจ้าโอเคค่ะ